พี่ใบบุญน้องอิ่มบุญ
อะไรกัน
วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ไหนคะ เรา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 มาเที่ยวกันที่ไหนวันนี้
ยุทธยา
เราขึ้นมาบนเขาใหญ่กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยุทธยาเห็นชาติเขาใหญ่
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หนาวไหมคะวันนี้
หนาวมาก
หนาวมาก เอาน้องขึ้นไม่ได้ <laughs> ช่วยน้องหน่อย อิ่มบุญใส่หมวกนะคะ เดี๋ยวเผื่อวันนี้มีละอองฝนนะคะ วันนี้เรามาขึ้นมาดูอะไรกันคะ
มาดูช้างแต่ว่าแต่แต่ว่าไม่เจอช้างก็เลยมาดูชมวิว
อ๋อ อะไรมาดูชมวิวนะคะ ตอนนี้อยู่จุดชมวิวที่ไหนเนาะ พี่เขาเรียกจุดชมวิวอะไรนะ
อันนี้คลองตะแบกเขาเรียกคลองตะแบก
อ๋อ เขาชื่อว่าคลองตะแบก
มันไม่เห็นอะไรมาก
ป่าเยอะ
อ๋อ มีแต่ป่าค่ะวันนี้
มีไอแมงมุมด้วย
น้องไม่
บรรยากาศบนเขาใหญ่วันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ อากาศครึ้มๆเหมือนฝนทำท่าจะตก อากาศก็เริ่มเย็นๆ
มีไอแมงมุมด้วยไปดูตรงนี้สิเยอะมาก
เจออะไรนะคะลูก
ยาย
อ๋อ
ยาย
ใยแมงมุม อืม
แล้วแมงมุมไปไหนอ่ะ
อืม บ้านเขาล้างแล้วมั้งลูก บ้านเขาล้างแล้ว
อาจจะไปอยู่ฝั่งนู้นก็ได้เพราะหนูก็เห็นสองรัง แต่แมงมุมไม่เห็น
ชุ่มฉ่ำธรรมชาติ เป็นครอบครัวรักธรรมชาตินะคะ วันหยุดส่วนมากเราจะขึ้นเขาใหญ่กัน เพื่อจะพาเด็กๆมาชมธรรมชาติ ชมบรรยากาศ บางครั้งโชคดีได้เจอช้างด้วยนะคะ
ไม่ บอกคน
เจอช้าง เจอนก เจอกวาง เป็นเรื่องปกตินะคะ
จ้า
แต่วันนี้เงียบค่ะ วันนี้ช้างไม่ออก
ฝนตกฝนปล่อย บ๊ายบายวันนี้ได้เจอกันใหม่ บ๊ายบายเจอกันใหม่
พาเด็กๆมาเดินเล่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันจุดอื่นต่อนะคะ เด็ก
ครับ
ๆ โอเค ติดตาม ว่าเราจะไปจุดไหนกันต่อนะคะ
บ๊ายบาย